โอ้ยบางหันนี่บ่ได้เลยว่ะลืมกดแหม
กดยัง
เริ่มต้นใหม่หมดเลยเด้นี่ ไปเบิ่งวิธีปั่นเหงียดีกว่า มันมีไม้กันสั่นเลย นี่ปั่นเหงีย ผสมอิหยังในอาหารนี่ ว้าว <laughs> มีหยังในอาหารมันนี่ เอาเด็กเด็กน้อยซุ่มนี่แหม <laughs> มักไว้แต่เมื่อคืนนี่เด้นี่
บอกไปอยู่
<laughs> มีแต่คนอยากอาย ไปกดติดตามส่อง YouTube นำเด้อ ไปแล้วอยู่ออกเบิ่งเนี่ยสิถ่ายเขาสิ ไปแล้ววีด จุ๋ม
คือไปทางนั้นนะ
ไอ้ที่ถ่ายไว้สองตัวแม่บ่ได้ซ้ำแม่มันแม่ลืมกดแม่ แม่ลืมเซฟ แผนกอ้วนอัว เอาดากออกมันบัง
ซ่องวันอัวครัวขี้มัน
<laughs> อ้วนอัวคั่วขี้ปลาว
แม่เขียนแม่สีเฮ็ดแม่ซื้อขากล่องมาไว้
คันเฮ็ด YouTube นี่มันได้เงินใช้เด้อยู่
นั่นล่ะเขาสิโอนมาให้บ่
คันเฮามีคนเบิ่งเฮาฮอดพันคนเฮาจั่งสิได้
โอ้ย
เดือนหนึ่งสามสี่หมื่นพู้นเด้อ คันมีคนติดตามเป็น หมื่นเป็นแสน
แม่ไม่คนติดตามบ่
มีอยู่สองคน
เอีย ผู้ใด
ก็อยู่อีกเดี๋ยวบัดผู้หนึ่ง
อืม
บรรยากาศริมซี ท่าอิหยังก็อยู่
ปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าหันมา
จอก ปลาจอก
ท่าอิหยัง ท่านี่แม่เขาเอิ้นท่าอิหยังหมาอิหยังนี่
ท่าไดน้ำคลอง
ท่าไดน้ำคลอง ไดน้ำคลองบ้านท่าวารี อันนี้สะพานใหม่ตรง ท่าไอ้บักม่วงไหมสวนบักม่วงเนาะ สวนบักม่วงพ่อใหญ่หนาสมัยก่อนเนี่ย
ไง
อืม สวนบักม่วงพ่อใหญ่หนาตะกี้เป็นโน่นม่วงอยู่หันว่านี่
พ่อใหญ่นะผัวยายตันเนี่ยนะ
หัวใหญ่สำ แต่ก่อนสวนเฮาก็อยู่ฝั่งตรงข้าม
แต่ก่อนมันหลายโพดอันเออมาเก็ตหลายโพดตัดออกไง แย่ไปแค่สองบาท บักหลายนี่
เสียดายเมื่อกี้นี่ บ่ได้ถ่ายแล้วบ่ได้
ไอ้ต้นแล้วบ่ได้มักมากเด้อแต่จะไป
บรรยากาศบรรยากาศ เนี่ยหมากกระดิ่งมันเนี่ย หมากกระดิ่งมันน่ะมันจะดังติ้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 งเวลาปาก กิน แผนกปั่นเงียอยู่นี่
ก็คือบ่เฮ็ดข้างข้างนี่ว่าตุง มีไม้ไผ่
ก็ไปเอาไม้มาดิ
นี่เด้ไม้
มีดก็มี
มันบ่มีอันนั้น มีด
มีดนั่นเด้มีดน้อยน่ะ
โอ้ย ตัดอิหยังได้
อันนี้เงียหมาน ผสมไว้แต่เมื่อคืนนี่ นี่ส่วนผสมอย่างเนี้ยอยู่
ไผ่เขียว อิหยังตัว
ลำอ่อน
ฮะ
ลำอ่อน
ลำวอน หยังตัวขนมปัง ไข่
ซื้ออยู่เฮียนผู้ใด
ร้านค้าขายเบ็ดทั่วไป
รีวิวหอนลาน
เดี๋ยวเขาเอามีดหน่อยมาถางซะก่อน
โอ้ยอย่าตำแม่แต่ละว่าคิดทวนโลกนี้แห่งว่ายน้ำบ่เป็น อันนั้นเถียง เฮ็ดเถียงเถียงเขาเจ้าเฮ็ดไว้ดอกหวา โอ้ใครแน่มื้อนี้แดดบ่แห้งเนาะมื้อนี้เป็นแดดแดดบดบด
เราจะมาทำท่าก่อนนะ
นี่อย่าลงไปใกล้หลายย่าน
เฮ็ดอยู่ห่างจังวะ
อยู่อย่าลงไปบัดหามันบึ้ม อยู่
อ้าว
เดี๋ยวต้องลงไป
บ่ได้ลง
บัดหาบอกหันมันเป็นรู
เฮ็ดบ่ได้ดอกว่า
นี่เดี๋ยวเอากล้วยนี่เดี๋ยวห้อยเก่าเขาเจ้านี่ดิ
นั่นล่ะ
ก็ไปกล้วยใส่อันพุ่น
มันสิถูกเบ็ดเพิ่น
ไว้ได้
กล้วยไปใส่อันไม้เพื่อนนั่นนี่
ตามโพด
หาไม้เป็นงามมาตักเอาดีกว่าอยู่บ่ต้องเฮ็ดตายาว
แม่น ไหนกันเนาะตักอะ
นั่นเดี๋ยวก็ได้อีกอันหนึ่งล่ะ
อ๋อรู้แล้ว
เอา เอาเสือกผูก
เชือกผูก
เอ้ยเอ้ยอย่าไปตัดแต่ละคนเศร้าหวมอยู่
เป็นแม่เสือก
โอ้ย พี่เชือก เพราะแต่ว่าข้างจะตกน้ำบ่
อันนั้นก็มัดคือกันล่ะเนาะเอาสิ
ฟังคุณก็ไปมัดฟังคุณก็มัด
มัดว่า
เออก็มัดทั้งสองฝั่ง
บ่บ่เฮ็ดปะครับ
เอาเฮ็ดโลด เป็นบ้าติ
อยากกินมันก็ไม่หา ก็มาใส่เท่านี้ ยังอุ้ย
บ่บ่บ่ หยิบระวังลงเลย
เอาสิเฮ็ดได้บ่เอา
จะได้
อันนั้นกำลังสิตกแล้ว
นับ ซักเขาทิศเลย
ย่านแต่มันคิดทวนลงตารางพุ่นล่ะ
มันบ่คิดหรอกคุณ เนาะ อ่ะ ดู
เหยียบหญ้าลง
เดี๋ยวมีดมาเปียวมีดมาถางหญ้าหม้องนี้ออก
เหยียบลง
เปียวมีดหน่อยมาไปแม่ถางออกให้ไป ว่ะ นั่งเฝ้าว่าปลาสิกินยามใด อยู่ๆออกมาออกมา บอกให้ไปเอามีดมาถางออก ไปเอามีดมา
มันไปทางกิน
ไปเอามีดมาที่ไหนเพื่อน ไป ถ่ายวิดีโออยู่นี่ ไม้ใหม่ว่าซั่นเพิ่นสิเฮ็ดไม้ใหม่จักสิได้บ่ได้
ยินดีเลยมัน
มื้อนี้อากาศดีคักว่ะ เหมาะแก่การตกปลาคัก
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วว่าซั่นเดี๋ยวๆๆไปตามไปเบิ่งตามไปเบิ่ง เห็นบ่มันลมพัดบ่
ลมพัดเป็นข้าง ปะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม้ตารางอัน ไม้ตารางอันหนึ่ง ไม้ข้างบนอันหนึ่ง หาขั้น ฟังทางหันยโสฟังทางนี้พนมไพร
อยู่ไสเบ็ดคือแนมบ่เห็น
หึ
อยู่ไสเบ็ดคือแนมบ่เห็น
นั่นเด้เบ็ด สิบนาทีแล้วผ่านไปยังผ่านได้จักตัว
ไปได้ล่ะสอง อื้อนั่นตัวใหญ่
นั่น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 เดี๋ยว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 หาเนี่ยหาเนี่ยหาเนี่ย หาเนี่ยหาเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมดึงสูว่ะ เด้อ
โอ้โอ
จอกจอก้
โอ้โอ้
เอ้
เอ
ยจอก
เอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากปวดโซ่ก่อนโซ่ก่อน โซ่ก่อนปลาอย่างนี่
ปลาจอก
ปลาจก ได้แล้ว
คือหมานเถอะค่ะ
เออ ทานเนี่ยมันก็กินดีแท้วะ
เนาะไปกู้เบ็ดขึ้นสิมาเชียร์ใส่ทานจะคำ ยามเปลี่ยนเนี่ย
เอาไปใส่เออเนียงก็อยู่
อือ
ด่างบ่
คอก
เอาไปใส่คอ
เอาสั่ง
กระสั่งบ่
เออ
ข้าวเนี่ยบ่ฮู้หยังจักแนวอีหลีบ่ แต่อยู่กระสั่งได้จักตัวละ
โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่ไง
ยกโซ่เนี่ย
ปลดปลา
ยกขึ้นได้ก็สร้างโซ่เนี่ย
บ่ทำเพื่อ
ไป
มีแต่ขวดน้ำ
เอามาโซ่เนี่ยเอามาโซ่เนี่ย
ขวดน้ำล้วนๆ
นี่คือมีแต่ขวดน้ำโอ้ยนี่ตัวปลาโอ้ยได้หลายแล้วตัวนี้ หลายแล้วได้หลายแล้วได้สิได้พักแกง อยู่ได้จักตัวแล้ว
สอง
ของเราคือกินดีแต่ของยูคือบ่กิน
จากนั้นไปก็ทานไปก็หมาย
พูดเด้ไปโทษหมาอีก ไม้เฮาก็สิได้อยู่นี่ล่ะนี่
งั้นมาวนผี
แต่แม่ว่อนอยู่หั่นก็ยังกิน ได้น้ำเขาบ่
พอแล้วอย่าเยอะ
ได้อยู่ไส แต่งตัวรอมาตกปลาเนี่ย เน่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเฝ้าเอาเฝ้า เอเจหลบหลบหลบ โอ้ยมันไม้นี่คือมันแต่ว่า
รู้ตัว
โอ้
นั่นจอก
จอก จักจอก
เอ้าหลุดเก่า
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับหลบไปครับขอถ่ายวิดีโอหน่อยครับ
เอียงวะ โซ่แน่โซ่แน่ ไม้เด็ดครับไม้เด็ดก็ว่าจะเปียก
ขนาดเดียวกัน ไม้เด็ด เซตเซตอีกรอบ
ว้ายสภาพคือบ่กินได้เดีย
หมานหมานอีกแล้ว
บ่ทันละฟันเมียอาทิตย์อยู่
นี่อยู่เปียมานี่เปียมาหมายนี่
มันสิของเครื่องเพิ่น
บ่ของเอามาโลด
ไปก่อน
นี่
เอามาโลดบ่ของดอก
จะเฝ้าให้เงียเบิดก่อนเปียงเงีย อีกจักห้านาทีเอ้ยอีกจักสิบห้านาที
บรรยากาศ
แม่ก็เขียนข้อความนำถึงเวลาเปลี่ยนเหงื่อก็ว่าเนี่ย
<laughs> จะไม่เขียนขอความไปอย่างเป็นวิดีโอไหม
ตกปลาหน้าดิน
อากาศฟินฟิน
คิ้วคัก
มื้อนี้อากาศเป็นใจมากมาย อากาศดี สิบสี่นาทีผ่านไปได้แล้วสองตัว
ก็นั่งงองเชียร์ได้อื้อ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  หลาม
พอแล้ว memory mode ไม่เจอ มันเรื่อง
ไม่เอากระเป๋าเงินมานำบ่
ปั่นเงียต่อไป เป็นไหนต้องถามหากระเป๋าเงิน มาตกปลาบ่ได้ใส่เงินได้ล่ะ เดี๋ยวเศร้าก่อนประมาณสิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวค่อยเฮ็ดอีก
พักบ่